You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
มาต่อกันในประเด็นสุดท้ายนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในหุ้น property อย่างตัว Land House แล้วก็หนึ่งในนิคมอย่างตัว AMATA กัน สวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญครับ เชิญเลยครับพี่โจ
ก็วันนี้มีอัปเดตตัว AMATA กับแลนด์นะครับสำหรับ AMATA เองเนี่ยในมุมของตัว preview ไตรมาส1แล้วก็ตัวอัปเดตสถานการณ์เนี่ยเรามีมุมมองเชิงบวก นะครับเพราะว่าถ้าดูยอดขายที่ดินในไตรมาสที่1ที่บริษัทประกาศออกมาที่310ไร่เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีจริงๆนักลงทุนอาจจะแบบเอ๊ะมันน้อยหรือเปล่าถ้าเทียบกับเป้า 2,250 ไร่ที่เขาตั้งเป้าเพราะมันคิดเป็นแค่ 14% แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปไล่ดูเนี่ยการเริ่มต้นปีสำหรับการขายที่ดินตั้งแต่เขาตั้งบริษัทมาเนี่ย
มันจะต่ำอยู่แล้ว
อันนี้เป็นจุดสูงสุดลำดับที่3นะครับก็
ใช่
ถือว่าเป็นจุดที่สูงแหละแล้วก็ในมุมอย่างปีที่แล้วเองเริ่มต้นมาขายได้10ไร่อะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย300กว่าไร่เนี่ยก็คือเราเห็นแล้วล่ะโมเมนตัมที่ดี ลูกค้ามาจากหลากหลาย industry เลยนะครับทั้งอิเล็กทรอนิกส์เองนะครับทั้งในส่วนของที่เป็น auto นะครับ consumer product คือของ AMATA อาจจะค่อนข้างหลากหลายนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่มันเกิดขึ้นในไตรมาสนี้ก็คือว่า 95% ของยอดขายที่ดินในไตรมาสที่1เนี่ยมาจากลูกค้าจีน นะครับอันนี้ก็เป็นการ confirm ในส่วนของวิวที่เกี่ยวกับเรื่อง relocation story แล้วก็ flow หรือ interest ของ investor จีนในเมืองไทยเนี่ยสำหรับการลงทุนค่อนข้างเยอะ แล้วก็เท่าที่คุยกับบริษัทเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขายังเห็นลูกค้าเข้ามาอีกเยอะมากสำหรับลูกค้าจีนนะครับบางรายอาจจะมีการเซ็น MOU อะไรกันไปแล้วแต่ว่าในมุมของการรายงานยอด ขายที่ดินเนี่ยจริงๆบริษัทเขาขอรับเงินก่อนมันจะได้มีความชัวร์เพราะเนี่ยมันก็กึ่งๆคล้ายๆเป็นLOI
อืม
แล้วก็จะไป ประกาศหรือว่าแจ้งเป็นยอดขายเนี่ยในส่วนของไตรมาสถัดๆไปนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเราเชื่อว่าช่วงที่เหลือของปีเนี่ยยอดขายที่ดินก็จะมีการ ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ในมุมของเราเนี่ยเราก็มีการปรับประมาณการยอดขายที่ดินในปีนี้ปีหน้าปีถัดไปขึ้นประมาณสักเป็น 1,500 นะครับจากเดิมเรามอง 1,200 ซึ่ง 1,500 เนี่ยจริงๆเราก็คิดว่าค่อนข้าง conservative แหละเพราะมันคิดเป็นประมาณสัก2ใน3ของเป้าทั้งปีของบริษัทนะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าจะให้เทียบเคียงปีที่แล้วเป้า1,000ไร่เนี่ยเขาทำได้ประมาณสัก690ไร่เนี่ยก็ถือว่าประมาณสัก2ใน3นิดๆเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่า เราให้ผลบวกมากขึ้นแต่ว่าก็ยัง concern ในเรื่องของการ delay ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของธุรกิจนี้นะครับอย่างเวียดนามเองไตรมาส1ไม่มีเข้ามาเลยนะครับ มันเป็นเพราะว่ารัฐบาลเวียดนามอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในปัจจุบันนี้ก็อาจจะทำให้ข้าราชการบางส่วนเนี่ยเขาอาจจะ
อืม
คล้ายๆกับยังไม่ค่อยเต็มที่นักในการทำงานนะครับก็มีเรื่อง delay ไปอันนี้ก็คือเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นก็ทำให้เรามี
ใช่ครับ
discount ในมุมตรงนี้นะครับ คราวนี้เองเนี่ยถ้าดูงบไตรมาส1ก็จะเป็นอีก factor หนึ่งที่เราใส่ใจเนี่ย ไตรมาสนี้โอ้โหการโอนที่ดินเนี่ยแม้ว่าจะเป็น amount ที่ไม่เยอะ แต่ว่านิคมที่เขาโอนเนี่ยหลักๆเนี่ยเป็น AMATA ซิตี้ที่ชลบุรีเกือบ100ไร่
อืม margin สูงมาก
นะครับนิคมนี้เนี่ยเราเคยบอกแล้วว่าเป็น high margin high price
ใช่ใช่
industrial estate ไร่หนึ่งเนี่ยตอนนี้ขายกัน 11-12 ล้านแล้วนะครับเพราะเนี่ยไตรมาสนี้แค่ตรงนี้ก็พันล้าน
โอ้โฮ
เศษที่จะเข้ามายังมีที่ระยองเข้ามาเพิ่มเติมอีก
อืม
แล้วก็พอ high margin เนี่ยเราก็คิดว่า margin มันก็จะมี improvement ขึ้นไปใกล้ๆ 70% นะครับตอนนี้ใน forecast เราจริงแต่จริงๆอาจจะออกมาเกินก็ได้ก็เป็น upside ไป เพราะฉะนั้นเองเนี่ยแค่ปัจจัยตรงนี้ แม้ว่าธุรกิจอื่นๆจะไม่ได้มีพัฒนาการที่ดีนักนะครับ พวกโรงไฟฟ้าก็ปกติรันปกติไม่ได้มี FX gain มากเหมือนไตรมาสที่แล้วแต่ว่ามันก็เพียงพอที่จะทำให้กำไร Q1 นะครับเราคิดว่าจะออกมาประมาณสัก695ล้านซึ่งถ้าเราไปดูเนี่ยกำไร Q1 ของทุกๆปีเนี่ย เฉพาะ Q1 อย่างเดียวเนี่ยถ้าเราทำถูกนะครับ695ล้านเนี่ยก็จะเป็นจุดสูงสุดตั้งแต่บริษัทตั้งมานะครับแล้วก็จะคิดเป็น
โอ้โฮ
34% ของสิ่งที่เราประเมินไว้สำหรับกำไรปีนี้ที่เรามีการ
อืม
revise ขึ้นไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีนะครับเรามีการปรับ target price ของ AMATA ขึ้นเป็น 28.50 บาทจากเดิม 26.50 บาท จากประเด็นในเรื่องของการปรับประมาณการยอดขายที่ดินแล้วก็ earnings ในตรงนี้ครับมอมครับ
ครับและนั่นก็คือ Stock Pick ตัวที่ 2 ของเรานะครับต่อจาก TOA ก็คือตัว AMATA นะครับพี่โจครับเดี๋ยวทิ้งท้ายนิดนึงครับกับมาที่ Property อย่างตัว Land House นิดนึงครับ
ได้ครับก็ Land and House นะครับเราประเมินกำไรไตรมาส 1 อยู่ที่ 1,600 ล้านนะครับลดลง 16% year on year แล้วก็ 18% Q on Q ตรงนี้ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับที่เราเคยทำ preview ในเชิง direction ไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับเหตุผลหลักที่ไตรมาสนี้ Land งบน่าจะออกมาไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ก็คือเป็นเพราะยอดขายของบ้านของเขาในไตรมาสนี้เนี่ยที่ค่อนข้าง
อืม
soft นะครับเราประเมินไว้ประมาณสัก 5,000 ล้านเท่านั้นเองนะครับก็ลดลง 37% year on year และ 10% Q on Q ก็เป็นเพราะว่าการเปิดตัวโครงการใหม่ที่น้อย แล้วก็กลุ่มลูกค้าของ Land and House ก็ต้องยอมรับว่า sensitive กับคาดการณ์ภาวะเศรษฐกิจพอสมควรคือเราจะเห็นว่าถ้าไตรมาสไหนหุ้นดี นะครับก็อาจจะมีแนวโน้มที่ยอดขายบ้านของแลนด์จะดีนะครับถ้าไตรมาสไหนหุ้นไม่ดีก็อาจจะเป็นไปในเชิงนั้นแถม Q1 มันจะมีเรื่อง financial institution ในอเมริกาแล้วก็ในยุโรปที่มีความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นลูกค้าของเขาเนี่ยก็เลยชะลอการตัดสินใจลงไปนะก็เลยทำให้ยอดออกมาไม่ค่อยดี แม้ว่าธุรกิจโรงแรมแล้วก็ investment โดยเฉพาะ Land and House Bank ที่ประกาศงบออกไปแล้วเนี่ยจะโตค่อนข้างดีเนี่ยมันไม่พอที่จะมาชดเชยยอด ของบ้านที่มันจะลดลงไปได้เพราะเนี่ยถ้าเราทำถูกเนี่ยกำไร Q1 ก็จะคิดเป็นประมาณสัก 18% ของประมาณการทั้งปีนะครับก็น่าจะส่งผล เชิงลบนะครับต่อ sentiment ของการ trading ในหุ้นเพราะว่า investor คงคิดว่าเอ๊ะมันจะถึงเหรอนะครับที่เราทำเพราะปกติเนี่ยแลนจะค่อนข้าง stable นะครับ Q2 นะครับ pre-sale เป็นสิ่งที่สำคัญต้องฟื้นนะครับถ้าฟื้นแบบน้อยๆเนี่ยมันก็จะยังคงเป็น pressure ที่กดราคาหุ้นของแลนต่อไปนะครับเพราะว่ามันก็อาจจะทำให้คนคิดว่าครึ่งหลังมันจะแย่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราไปดูในรายละเอียดเราขุดในรายละเอียดขึ้นมาเราก็จะเจอว่า ครึ่งหลังแผนการเปิดโครงการใหม่ของแลนเนี่ยหลายๆโครงการอยู่ในทำเลที่เป็น High Demand Location สำหรับ Land and House นะครับทั้งพระราม 9 กรุงเทพกรีฑาหรือว่าพัฒนาการเองเนี่ยน่าจะสร้างยอดขายของแลนกลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับแล้วก็ในไตรมาสที่4เนี่ยเขาก็จะมีแผนในการขาย
อืม
asset นะครับที่โรงแรมที่พัทยาออกไปอีกก็จะเป็น upside risk to current forecast หรืออาจจะเป็น worst case ก็เป็น cushion สำหรับในส่วนของตัว bottom line ที่เราทำไว้ในปีนี้ที่ทำไว้เติบโตอยู่ประมาณสัก 6% ครับบอมครับ
โอเคได้เลยครับพี่โจวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ